ไฟล์เสียงนี้เป็นลิขสิทธิ์ของ www.testthai1.com พระราชบัญญัติเทศบาล พุทธศักราช 2496 แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ 12 พุทธศักราช 2546 การจัดตั้งเทศบาล มาตรา 9 เทศบาลตำบล ได้แก่ ท้องถิ่นซึ่งมีประกาศกระทรวงมหาดไทย ยกฐานะขึ้นเป็นเทศบาล มาตรา 10 เทศบาลเมือง ได้แก่ ท้องถิ่นอันเป็นที่ตั้งศาลากลางจังหวัด หรือท้องถิ่นชุมนุมชนที่มีราษฎรตั้งแต่ 10,000 คนขึ้นไป ประกาศกระทรวงมหาดไทย ยกฐานะเป็นเทศบาลเมือง มาตรา 11 เทศบาลนคร ได้แก่ ท้องถิ่นชุมนุมชนที่มีราษฎรตั้งแต่ 50,000 คนขึ้นไป ซึ่งมีประกาศกระทรวงมหาดไทย ยกฐานะเป็นเทศบาลนคร มาตรา 12 การเปลี่ยนชื่อเทศบาล หรือการเปลี่ยนแปลงเขตเทศบาล ให้กระทำโดยประกาศกระทรวงมหาดไทย มาตรา 13 การเปลี่ยนแปลงฐานะ การยุบเลิกเทศบาล ให้ทำเป็นประกาศกระทรวงมหาดไทย มาตรา 14 องค์การเทศบาลประกอบด้วยสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี มาตรา 15 สภาเทศบาลประกอบด้วยสมาชิกสภาเทศบาล ซึ่งเลือกตั้งโดยราษฎรผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาลจำนวนดังต่อไปนี้ 1. สภาเทศบาลตำบล ประกอบด้วยสมาชิกจำนวน 12 คน 2. สภาเทศบาลเมือง ประกอบด้วยสมาชิกจำนวน 18 คน 3. สภาเทศบาลนคร ประกอบด้วยสมาชิกจำนวน 24 คน มาตรา 16 สมาชิกสภาเทศบาลให้อยู่ในตำแหน่งได้คราวละ 4 ปี มาตรา 20 สภาเทศบาลมีประธานสภา 1 คน และรองประธานสภา 1 คน ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดแต่งตั้งจากสมาชิกสภาเทศบาล มาตรา 20 ตรี ในกรณีที่ตำแหน่งประธานสภาเทศบาล หรือรองประธานสภาเทศบาลว่างลง เพราะเหตุใดเหตุหนึ่ง ให้สภาเทศบาลเลือกสมาชิกสภาเทศบาลขึ้นแทนตำแหน่งที่ว่างภายใน 15 วัน นับแต่วันที่ตำแหน่งว่างลง มาตรา 24 ปีหนึ่งให้มีสมัยประชุมสามัญ 4 สมัย การประชุมสภาเทศบาลครั้งแรกต้องกำหนดให้สมาชิกได้มาประชุมภายใน 15 วัน นับแต่การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเสร็จแล้ว สมัยประชุมสามัญสมัยหนึ่งๆให้มีกำหนดไม่เกิน 30 วัน แต่ถ้าจะขยายเวลาออกไปอีก จะต้องได้รับอนุญาตจากผู้ว่าราชการจังหวัด มาตรา 26 1. ประธานสภาเทศบาล 2. นายกเทศมนตรีก็ดี 3. สมาชิกสภาเทศบาลมีจำนวนไม่ต่ำกว่ากึ่งหนึ่ง อาจทำคำร้องยื่นต่อผู้ว่าราชการจังหวัด ขอให้เปิดประชุมวิสามัญ สมัยประชุมวิสามัญให้มีกำหนดไม่เกิน 15 วัน แต่ถ้าจะขยายเวลาออกไปอีก จะต้องได้รับอนุญาตจากผู้ว่าราชการจังหวัด มาตรา 48 เบญจะ บุคคลผู้มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ เป็นผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง เป็นนายกเทศมนตรี 1. มีอายุไม่ต่ำกว่า 30 ปีบริบูรณ์ในวันเลือกตั้ง 2. สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีหรือเทียบเท่า มาตรา 48 สัตตะ ให้นายกเทศมนตรีมีวาระอยู่ในตำแหน่งคราวละ 4 ปี นับแต่วันเลือกตั้ง แต่จะดำรงตำแหน่งติดต่อกันเกิน 2 วาระไม่ได้ มาตรา 48 อัฏฐะ นายกเทศมนตรีอาจแต่งตั้งรองนายกเทศมนตรีได้ตามจำนวนดังต่อไปนี้ 1. เทศบาลตำบล ให้มีรองนายกเทศมนตรีได้ไม่เกิน 2 คน 2. เทศบาลเมือง ให้มีรองนายกเทศมนตรีไม่เกิน 3 คน 3. เทศบาลนคร ให้มีรองนายกเทศมนตรีได้ไม่เกิน 4 คน นายกเทศมนตรีอาจแต่งตั้งที่ปรึกษานายกและเลขานายกได้ตามจำนวนดังต่อไปนี้ 1. เทศบาลตำบลได้จำนวนรวมกันไม่เกิน 2 คน 2. เทศบาลเมืองได้จำนวนรวมกันไม่เกิน 3 คน 3. เทศบาลนครได้จำนวนรวมกันไม่เกิน 5 คน มาตรา 48 อัฏฐารส เทศบาลแบ่งส่วนราชการดังต่อไปนี้ 1. สำนักปลัดเทศบาล 2. ส่วนราชการอื่นตามที่นายกเทศมนตรีประกาศกำหนด โดยความเห็นชอบของกระทรวงมหาดไทย สหการ มาตรา 58 ถ้ามีกิจการใดอันอยู่ในอำนาจหน้าที่ของเทศบาลตั้งแต่2แห่งขึ้นไปที่จะร่วมกันทำเพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างยิ่งก็ให้จัดตั้งเป็นองค์การขึ้นเรียกว่าสหการมีสภาพเป็นทบวงการเมือง การจัดตั้งสหการจะทำได้ก็แต่โดยการตราเป็นพระราชกฤษฎีกา การยุบเลิกสหการให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกา เทศบัญญัติ มาตรา 60 เทศบาลมีอำนาจตราเทศบัญญัติโดยไม่ขัดหรือแย้งต่อบทกฎหมายได้ และจะกำหนดโทษปรับผู้ละเมิดเทศบัญญัติไว้ด้วยก็ได้ แต่ห้ามมิให้กำหนดเกินกว่า 1,000 บาท มาตรา 61 ทวิ ร่างเทศบัญญัติจะเสนอได้ก็แต่โดยนายกเทศมนตรี 1. นายกเทศมนตรี 2. สมาชิกสภาเทศบาล หรือ 3. ราษฎรผู้มีสิทธิเลือกตั้ง การคลังและทรัพย์สินของเทศบาล มาตรา 68 การจ่ายเงินค่าป่วยการให้แก่นายกเทศมนตรีและเทศมนตรีให้เป็นไปตามพระราชกฤษฎีกา การจ่ายเงินค่าป่วยการแก่ประธานสภา รองประธานสภา สมาชิกสภาเทศบาล ให้เป็นไปตามข้อบังคับ ซึ่งกระทรวงมหาดไทยกำหนด การควบคุมเทศบาล มาตรา 71 ผู้ว่าราชการจังหวัดมีหน้าที่ควบคุมดูแลเทศบาลในจังหวัด มาตรา 75 เมื่อเห็นจำเป็นที่จะให้เทศบาลใดอยู่ในความควบคุมดูแลของกระทรวงมหาดไทยโดยตรง ก็ให้ทำได้โดยการตราเป็นพระราชกฤษฎีกา สรุปพระราชบัญญัติเทศบาล พุทธศักราช 2496 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 13 พุทธศักราช 2552 เทศบาล ความเป็นมา เทศบาลจัดตั้งขึ้นครั้งแรกตามพระราชบัญญัติเทศบาล พุทธศักราช 2476 ต่อมาได้มีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายเทศบาลอยู่หลายครั้ง จนครั้งสุดท้ายได้มีการตราพระราชบัญญัติเทศบาล พุทธศักราช 2496 ซึ่งยังบังคับอยู่ในปัจจุบัน ระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง พระราชบัญญัติเทศบาล พุทธศักราช 2496 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 13 พุทธศักราช 2552 การจัดตั้งเปลี่ยนแปลงเขต หรือยุบเลิกเทศบาล ต้องกระทำโดยประกาศกระทรวงมหาดไทย การจัดตั้งเทศบาล กฎหมายกำหนดหลักเกณฑ์ไว้ดังนี้ 1. เทศบาลตำบล กฎหมายกำหนดไว้แต่เพียงว่าเทศบาลตำบลได้แก่ ท้องถิ่นซึ่งมีประกาศกระทรวงมหาดไทย ยกฐานะขึ้นเป็นเทศบาล 2. เทศบาลเมือง การจัดตั้งเทศบาลเมือง กฎหมายกำหนดไว้ 2 ลักษณะคือ 1. ท้องถิ่นอันเป็นที่ตั้งศาลากลางจังหวัด 2. ท้องถิ่นชุมชนที่มีราษฎรตั้งแต่ 10,000 คนขึ้นไป และมีรายได้พอสมควรที่จะปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย 3. เทศบาลนคร ได้แก่ ท้องถิ่นชุมชนที่ราษฎรตั้งแต่ 50,000 คนขึ้นไป และมีรายได้พอสมควรที่จะปฏิบัติหน้าที่ รูปแบบ และการบริหาร องค์การเทศบาลประกอบด้วย สภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี สภาเทศบาล จำนวนสมาชิกของสภาเทศบาลจะมีจำนวนตั้งแต่ 12 ถึง 24 คน ดังนี้ สภาเทศบาลตำบลประกอบด้วยสมาชิกสภาเทศบาลจำนวน 12 คน สภาเทศบาลเมืองประกอบด้วยสมาชิกสภาเทศบาลจำนวน 18 คน สภาเทศบาลนครประกอบด้วยสมาชิกสภาเทศบาลจำนวน 24 คน สมาชิกสภาเทศบาลได้รับเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชน อยู่ในตำแหน่งได้คราวละ 4 ปี สมาชิกสภาเทศบาลมีประธานและรองประธานสภาตำแหน่งละ 1 คน ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดแต่งตั้งจากสมาชิกสภาเทศบาลตามมติของสภาเทศบาลอยู่ในตำแหน่งจนครบอายุของสภาเทศบาล ผู้ว่าราชการจังหวัดต้องกำหนดให้สมาชิกสภาเทศบาลได้มาประชุมสภาเทศบาลครั้งแรกภายใน 15 วัน นับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและให้ที่ประชุมเลือกประธานสภาเทศบาลและรองประธานสภาเทศบาล กรณีที่สภาเทศบาลไม่อาจจัดให้มีการประชุมครั้งแรกได้ตามกำหนดเวลาได้ หรือมีการประชุมสภาเทศบาลแต่ไม่อาจเลือกประธานสภาเทศบาลได้ ผู้ว่าราชการจังหวัดอาจเสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้มีคำสั่งยุบสภาเทศบาล ใน1ปีให้สมัยประชุมสามัญ2สมัยหรือหลายสมัยแล้วแต่สภาเทศบาลกำหนดแต่ต้องไม่เกิน4สมัยสมัยประชุมสามัญสมัยหนึ่งๆให้มีกำหนดไม่เกิน30วันแต่ถ้าจะขยายเวลาออกไปอีกจะต้องได้รับอนุญาตจากผู้ว่าราชการจังหวัด นายกเทศมนตรีให้เทศบาลมีนายกเทศมนตรีคนหนึ่งซึ่งมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นและมีระยะเวลาดำรงตำแหน่งคราวละ4ปีนับแต่วันเลือกตั้ง นายกเทศมนตรีอาจแต่งตั้งรองนายกเทศมนตรีซึ่งมิใช่สมาชิกสภาเทศบาลเป็นผู้ช่วยเหลือในการบริหารราชการของเทศบาลตามที่นายกเทศมนตรีมอบหมายได้ตามเกณฑ์ดังต่อไปนี้เทศบาลตำบลมีรองนายกเทศมนตรีได้ไม่เกิน2คนเทศบาลเมืองมีรองนายกเทศมนตรีได้ไม่เกิน3คนเทศบาลนครมีรองนายกเทศมนตรีได้ไม่เกิน4คนนายกเทศมนตรีอาจแต่งตั้งที่ปรึกษานายกเทศมนตรีและเลขานุการนายกเทศมนตรีซึ่งมิใช่สมาชิกสภาเทศบาลได้โดยในกรณีเทศบาลตำบลให้แต่งตั้งได้จำนวนรวมกันไม่เกิน2คนในกรณีเทศบาลเมืองให้แต่งตั้งได้จำนวนรวมกันไม่เกิน3คนและในกรณีเทศบาลนครให้แต่งตั้งได้จำนวนรวมกันไม่เกิน5คน ก่อนนายกเทศมนตรีเข้ารับหน้าที่ให้ประธานสภาเทศบาลเรียกประชุมสภาเทศบาลเพื่อให้นายกเทศมนตรีแถลงนโยบายต่อสภาเทศบาลโดยไม่มีการลงมติทั้งนี้ภายใน30วันนับตั้งแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและให้นายกเทศมนตรีจัดทำรายงานแสดงผลการปฏิบัติงานตามนโยบายที่ได้แถลงไว้ต่อสภาเทศบาลเป็นประจำปีสหการ เทศบาลตั้งแต่2แห่งขึ้นไปอาจร่วมกันจัดตั้งองค์การขึ้นเรียกว่าสหการมีสภาพเป็นทบวงการเมืองเพื่อดำเนินกิจการอยู่ภายในอำนาจหน้าที่ของเทศบาลให้เกิดประโยชน์ยิ่งขึ้นมีคณะกรรมการประกอบด้วยผู้แทนเทศบาลที่เกี่ยวข้องการจัดตั้งหรือยุบเลิกสหการให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกาหน้าที่ของเทศบาลเทศบาลมีหน้าที่2ประเภทคือหน้าที่ต้องทำและหน้าที่อาจจัดทำในเทศบาลซึ่งแตกต่างกันไปตามประเภทของเทศบาลดังนี้เทศบาลตำบล 1. รักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชน 2. ให้มีและบำรุงทางบกและทางน้ำ 3. รักษาความสะอาดของถนนหรือทางเดินและที่สาธารณะรวมทั้งการกำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล 4. ป้องกันและระงับโรคติดต่อ 5. ให้มีเครื่องใช้การดับเพลิง 6. ให้ราษฎรได้รับการศึกษาอบรม 7. ส่งเสริมการพัฒนาสตรี เด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุ และผู้พิการ 8. บำรุงศิลปะ จารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น และวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น 9. หน้าที่อื่นตามที่กฎหมายบัญญัติให้เป็นหน้าที่ของเทศบาล เทศบาลเมืองมีหน้าที่เช่นเดียวกับเทศบาลตำบลตามข้อ 1 ถึง 9 และมีหน้าที่เพิ่มเติมอีกดังนี้ 1. ให้มีน้ำสะอาดหรือการประปา 2. ให้มีโรงฆ่าสัตว์ 3. ให้มีและบำรุงสถานที่ทำการ พิทักษ์และรักษาคนไข้ 4. ให้มีและบำรุงทางระบายน้ำ 5. ให้มีและบำรุงส้วมสาธารณะ 6. ให้มีและบำรุงไฟฟ้าหรือแสงสว่างโดยวิธีอื่น 7. ให้มีการดำเนินกิจการโรงรับจำนำหรือสถานสินค้าเชื่อท้องถิ่น เทศบาลนคร มีหน้าที่เช่นเดียวกับเทศบาลตำบลตามข้อ 1 ถึง 9 และเทศบาลเมืองตามข้อ 1 ถึง 7 และมีหน้าที่เพิ่มเติมอีกดังนี้ 1. ให้มีและบำรุงการสงเคราะห์มารดาและเด็ก 2. กิจการอย่างอื่นซึ่งจำเป็นเพื่อการสาธารณสุข 3. การควบคุมสุขลักษณะและอนามัยในร้านจำหน่ายอาหาร โรงมหรสพ และสถานบริการอื่น 4. จัดการเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยและการปรับปรุงแหล่งเสื่อมโทรม 5. จัดให้มีและควบคุมตลาด ท่าเทียบเรือ ท่าข้าม และที่จอดรถ เทศบัญญัติ เทศบาลมีอำนาจตามเทศบัญญัติโดยไม่ขัดหรือแย้งต่อบทกฎหมายได้ในกรณีดังต่อไปนี้ 1. เพื่อปฏิบัติการให้เป็นไปตามหน้าที่ของเทศบาลที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติเทศบาล 2. เมื่อมีกฎหมายบัญญัติให้เทศบาลตราเทศบัญญัติ หรือให้มีอำนาจตราเทศบัญญัติ ในเทศบัญญัตินั้นจะกำหนดโทษปรับผู้ละเมิดเทศบัญญัติไว้ด้วยก็ได้ แต่ห้ามไม่ให้กำหนดเกินกว่า 1,000 บาท การกำกับดูแลเทศบาล 1. ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดมีอำนาจหน้าที่ควบคุมดูแลเทศบาลในจังหวัดนั้น ให้ปฏิบัติตามอำนาจหน้าที่โดยถูกต้องตามกฎหมาย ในการนี้ให้มีอำนาจหน้าที่ชี้แจงแนะนำตักเตือนเทศบาลและตรวจสอบกิจการ